อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงาน แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่พยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เลื่อนตำแหน่งขึ้นสักที คุณเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าโอ้โหพยายามทุกวิถีทางนะคะ ที่จะไต่ระดับของตัวเองขึ้นไปสู่จุดที่มันสูงสุดนะแล้วดีมากกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที วันนี้ครูสิตามาให้คำตอบของคุณค่ะ เพื่อให้คุณนะคะ ไปทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่คุณถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ ครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครูมีนะคะ ในตอนที่ครูเคยทำงานประจำนะ เวลาครูทำงานประจำเนี่ยมักจะมีเจ้านายที่รักแล้วก็เมตตาและเรามักจะได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก่อนคนอื่นทั้งที่วุฒิการศึกษาน้อยกว่านะคะและเมื่อครูมาเจอทางลัดระดับโลกนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูยิ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วมากกว่าเดิมค่ะกฎที่ทีโทนี่โรบินทีฮาร์ฟเอเคอร์นะคะอับราฮัมฮิกนะคะเอดิสันนะคะโอปราห์วินฟรีทุกคนระดับโลกนะคะรู้กันแต่ว่ามันเป็นความลับที่คน 10% เท่านั้นนะที่รู้นะคะเมื่อครูได้รู้ค่ะครูจบแค่ม.6 เท่านั้นเองครูยิ่งพัฒนาตัวเองและก้าวกระโดดในผลลัพธ์และก็การงานของครูเจริญเติบโตก้าวหน้ามากค่ะ เราลองสังเกตดูว่าเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าประเภทแรกเป็นประเภทจริงจังแล้วก็ซีเรียสนะคะจริงจังซีเรียสแล้วก็คาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จเวลาที่เราบอกว่าเราตั้งใจทำงานเนี่ยเราแฝงไปด้วยความเครียดหรือเปล่าดูตรงไหนคะว่าอารมณ์ไหนจึงเป็นอารมณ์ที่นำพาเราสู่การประสบความสำเร็จหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอารมณ์เป็นตัวส่งผลต่อผลลัพธ์ของเรานี่คือกฎระดับโลกนี่คือกฎวิทยาศาสตร์อารมณ์ของเรามีประจุไฟฟ้าที่จะจับสิ่งที่ชนิดเดียวกันนะคะให้เข้าหากันแม่เหล็กจะดึงดูดเหล็กไม่ดูดไม้นะคะเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเครียดกับการทำงานคุณสังเกตไหมว่าคุณทำงานแล้วมันเหนื่อยถ้าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อ แต่ละวันที่ลุกขึ้นไปมันดูทรมานเหลือเกินนั่นหมายความว่าคุณกำลังไปผิดทางค่ะสิ่งที่ครูจะบอกเรานะคะเปลี่ยนจากความจริงจังถึงขั้นซีเรียสเนี่ยเป็นการทำด้วยใจรักทำด้วยใจสนุกนะคะถ้าคุณอยากจะเจริญก้าวหน้าและคุณรู้ไหมคะว่า90%ของหลายๆคนไม่รู้ว่าต้องสนุกในการทำงานสนุกไม่ใช่หมายความว่าเล่นๆนะคะแต่ทำด้วยใจรักและสนุกหมายความว่าเราสามารถยิ้มออกไม่ว่าเหงื่อเราจะแตกอย่างไรไม่ว่าคุณจะต้องไปหาของบางชิ้นให้กับลูกค้าแต่คุณก็ยินดีที่จะทำมันด้วยหัวใจคุณจะไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยนั่นแหละค่ะถูกทาง คุณจะรู้สึกลืมวันลืมคืนไปเลยกับการทำงานด้วยซ้ำค่ะถ้าเกิดคุณทำ ในจิตที่ถูกต้องการวางระดับจิตที่จะดึงดูดพลังด้านดีและความเจริญก้าวหน้ามาให้กับคุณนะคะคุณต้องสังเกตว่าเฮ้ยอารมณ์ของคุณในการทำแต่ละวันคุณมีความสุขและคุณอยากจะตื่นมันขึ้นมาทำมันหรือเปล่าคุณอยากจะตื่นขึ้นมาทำมันหรือเปล่าหรือคุณรู้สึกว่า พอก่อนไหมเหนื่อยจังเลยนั่นแหละนะคะวิธีสังเกตนั่นคือสิ่งที่ครูเริ่มทำครั้งแรกเลยเรารู้ไหมว่า